ธาตุพุทธยันตี ประเพณีสงกรานต์หาดสีดา ตระการตาน้ำตกถ้ำฝุ่น แสงอรุณสะพานกิ้งก่า เป็นสง่าเสาค้ำบ้านชูเมือง หรือเรื่องหัตถกรรมต้นคล้า งามล้ำค่าถิ่นภูวัว
เรียนท่านนายแพทย์สุรพงษ์ ลักษวุฒิ รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬ และคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานสาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬประจำปี 2568 ทุกท่านครับ บุ่งคล้ายินดีต้อนรับเป็นอย่างยิ่ง ประเด็นนำเสนอวันนี้ประกอบด้วย 1. ข้อมูลทั่วไประบบบริการและข้อมูลด้านสุขภาพ 2. การดำเนินงานตามประเด็นยุทธศาสตร์บึงกาฬ 5D+ ในด้านข้อมูลทั่วไปอำเภอบุ่งคล้ามี 3 ตำบล 25 หมู่บ้าน 4,265 หลังคาเรือนประชากร มีทั้งหมด 13,953 คน หน่วยบริการด้านสาธารณสุขจำนวน 4 แห่ง ประชากรส่วนใหญ่อยู่ในช่วงวัยทำงานร้อยละ 58.20 อายุคาดเฉลี่ยอยู่ที่ 74.97 สาเหตุการตายเกิดจาก renal failure ร้อยละ 28.67 ต่อแสนประชากร ในด้านเครือข่ายบริการสุขภาพและการส่งต่อโรงพยาบาลบุ่งคล้าดูแล NPCU จำนวน 2 แห่ง และการส่งต่อด้านการรักษาเฉพาะทางในโรงพยาบาลเครือข่ายใกล้เคียง ด้านบุคลากรรวมทั้งหมด 123 คนสำหรับแผนความต้องการ ยังขาดพยาบาลวิชาชีพในโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหนองเดิ่น ผลการดำเนินงาน ตามประเด็นยุทธศาสตร์มุ่งเน้น บึงกาฬ 5D+ ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 1 การส่งเสริมสุขภาพป้องกันโรค และคุ้มครองผู้บริโภคด้านสาธารณสุข หมู่บ้านจัดการสุขภาพ 5D+ ในส่วนของผลการประเมินตนเองผ่านเกณฑ์ระดับเงินทั้ง 25 หมู่บ้าน และหมู่บ้านขามเปี้ยเป็นตัวแทนในการประเมินสำหรับเด็กอายุ 0-5 ปีมีพัฒนาการสมวัยผ่านเกณฑ์เป้าหมาย ส่วนเด็กพัฒนาการล่าช้าได้รับการกระตุ้นพัฒนาการ 100% โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนที่ผ่านการประเมินมาตรฐานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมี 3 แห่งได้ระดับ Excellent Award จำนวน 1 แห่ง ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 2 การพัฒนาระบบบริการสุขภาพ ในเรื่องการดูแลหญิงตั้งครรภ์พบว่าไม่มีมารดาเสียชีวิต และไม่มีทารกเสียชีวิต การคัดกรองมะเร็ง กลุ่มเป้าหมายที่ได้รับการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกผ่านตามเกณฑ์เป้าหมาย ส่วนรายที่พบความผิดปกติส่งต่อ 100%การคัดกรองมะเร็งลำไส้ใหญ่ และไส้ตรงผิดปกติ 46 รายส่งต่อเพื่อทำโคโลนอสโคปีร้อยละ 56.52 และพบ CA โคลอน 1 ราย ไม่มารับบริการตามนัดหมาย 4 ราย ในเรื่อง NCDs Remission Clinic มีขึ้นทะเบียนเป็นหน่วยบริการปฐมภูมิ 100%ส่วน DM Remission มี 9 รายระหว่างการปรับยาและติดตามอีก 41 รายร้อยละของประชากรอายุ 35 ปีขึ้นไปได้รับการคัดกรองผ่านเกณฑ์เป้าหมายส่วนร้อยละผู้ป่วยที่ควบคุมได้ดีของผู้ป่วยด้วยโรคเบาหวานยังไม่ถึงเกณฑ์เป้าหมายอัตราตายของโรคหลอดเลือดสมองมีจำนวน 13 รายยังไม่พบผู้เสียชีวิตผู้ป่วยไต stage 5 รายใหม่ลดลงจากปี 2567 ส่วนในปี 2568 นั้นอำเภอบุ่งคล้าไม่ผ่านเกณฑ์มีเพิ่มขึ้นจำนวน1ราย การเข้าถึงบริการสุขภาพจิตและบำบัดยาเสพติดอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จ ไม่เกิน 7.8 ต่อแสนประชากรของบุ่งคล้าเกินเกณฑ์มีจำนวนร้อยละ 21.60 ต่อแสนประชากรในส่วนของ Retention Rate บุ่งคล้าติดตามได้ร้อยละ 39.39 ไม่ถึงเกณฑ์ร้อยละที่กำหนด การเข้าถึงบริการทันตกรรมจำนวนครั้งในการให้บริการได้มีการขับเคลื่อนแต่ยังไม่บรรลุตามเป้าหมาย ส่วนหนึ่งยังขาดบุคลากรในการให้บริการในพื้นที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลโคกกว้าง ในส่วนของแพทย์แผนไทยและเศรษฐกิจสุขภาพ ในเรื่องของการจ่ายสมุนไพรครบตามเกณฑ์การให้บริการขับเคลื่อนได้ดีอันดับต้นๆของจังหวัดบึงกาฬ การพัฒนาระบบบริการสุขภาพมี NPCU ร่วมกัน 2 หน่วย ซึ่งได้รับการประเมินตามเกณฑ์ผลงานการบริการ TELE Medicine ก็ยังมีการดำเนินงานต่อเนื่องถึง 14.90% ส่วนข้อจำกัดยังขาดแพทย์ที่ปรึกษาที่ผ่านการอบรม ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 3 บุคลากรเก่งดีมีสุข ผู้บริหารมีการสนับสนุนด้านต่างๆ และเปิดโอกาสที่เป็นการส่งเสริมกิจกรรมองค์กรแห่งความสุข สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างสุขและความปลอดภัยในการทำงานขององค์กร ประเด็นยุทธศาสตร์ที่ 4 การพัฒนาการบริหารจัดการ นโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่เพื่อเพิ่มการเข้าถึงบริการสุขภาพ และในการประเมินมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยด้านไซเบอร์ ผลการประเมินโรงพยาบาลอัจฉริยะ ระดับเงิน ส่วนการประเมินมาตรฐานความมั่นคงปลอดภัยด้านไซเบอร์มีความมั่นคงปลอดภัยสูง โรงพยาบาลพัฒนาอนามัยสิ่งแวดล้อมได้ตามเกณฑ์ Green Clean Hospital Challenge โอกาสพัฒนา ธำรงมาตรฐานเพื่อรับการประเมินซ้ำเมื่อสิ้นสุดระยะเวลาการรับรอง 2 ปี ผลการดำเนินงาน ตาม 5 ประเด็นขับเคลื่อน 1. ความสำเร็จการรักษาผู้ป่วยวัณโรคปอด ผลงานการคัดกรองวัณโรคโดยการเอ็กซเรย์ปอดในประชากรกลุ่มเสี่ยง 7 กลุ่มเสี่ยงได้ร้อยละ 74.41 ส่วนอัตราความครอบคลุมการขึ้นทะเบียนของผู้ป่วยวัณโรครายใหม่และกลับเป็นซ้ำได้ร้อยละ 32.10 2. ในเรื่องการจัดระบบบริการสุขภาพเพื่อกลุ่มเปราะบางและพื้นที่พิเศษมีจัดตั้งศูนย์ประสานงาน ชีวาภิบาลและกุฏิชีวาภิบาลในการดูแลสุขภาพพระสงฆ์ ในส่วนของร้อยละของผู้สูงอายุที่มีความเสี่ยงด้านความคิดความจำและด้านการเคลื่อนไหวร่างกายได้รับการดูแลรักษาอำเภอบุ่งคล้าผ่านเกณฑ์ที่กำหนด 3. ด้านการบริหารจัดการสาธารณสุขได้มีการติดตามลูกหนี้ค่ารักษาพยาบาล และการดำเนินการเบิกจ่ายงบค่าเสื่อมครบทั้ง 24 รายการ 4. การป้องกันโรคไข้เลือดออกของอำเภอบุ่งคล้าได้มีการดำเนินการค้นหาควบคุมป้องกันและวินิจฉัยการรักษาที่ครบถ้วนสำหรับปี 2568 มีอัตราป่วยร้อยละ 64.08 ต่อแสนประชากร 5. ในเรื่องของการท่องเที่ยวเชิงสุขภาพได้มีการตรวจมาตรฐานร่วมกับภาคส่วนราชการในพื้นที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการท่องเที่ยวในพื้นที่อำเภอบุ่งคล้า สุดท้ายนี้ CUP บุ่งคล้าขอบคุณที่จะมาเติมเต็มและพัฒนางานสาธารณสุขให้เกิดผลสูงสุดกับประชาชนและองค์กรต่อไปขอบพระคุณค่ะ